เมื่อยเหล้าเมื่อยเบียร์พี่น้องเอ้ยม่วนแฮงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พี่น้องไปเล่นไสเนาะจ้ะ มากินตำบักหุ่ง กับต้มหอยเชอรี่พี่น้องจ๋าหอยเชอรี่ทองพี่น้องจ๋าแล้วก็สิมีบักเขือแล้วก็สิมีเกษตรหน่อไม้นางดินพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะเบิดสุขุสุคนเนาะจ้ะ มากินนำกันพี่น้องจ๋า ป๊าดสงกรานต์ปีนี้ม่วนแฮงเด้อพี่น้อง อื้อหือ หนึ่งมามันฮ้อนคือกันละเขาพี่น้อง เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเอาตาออกว่าซั่นพี่น้อง กินเลย แซ่บคักกินกับตำบักหุ่ง แก้ห้าง มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เขือ หอยแซ่บอีหลีพี่น้อง กินกับส้มตำบ้าสิแม่นเข้ากันคักอีหลี ข้าวเหนียว หอยไหม สุดยอดเลยพี่น้อง เทิงกินเทิงฮ้อน กินยามใดเหงื่อออกยามนั้นมันฮ้อนคัก บักหอยอะ สุดยอดอีหลี เข้ากันคักพี่น้อง กินกับส้มตำ สุดยอดเลย แห้งเบียร์พี่น้อง จับส้มตำเลย สวงวะ สุดยอดอีหลี หอม พี่น้อง บาดกินกับส้มตำเด้อ เข้ากันคักอีหลี มื้อนี้เข้าในเมืองพี่น้อง เจอกันอยู่ดีเด้อพี่น้องจ๋า เห็นกันก็ทักทายกันได้เนาะพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อเดียว เล่นโลดพี่น้อง เล่นนำ เฮ็ดงานไปนำ เนื้อหน่อยสดๆ อ้วนดีพี่น้อง เนื้อน้อยแต่ว่าเต็ม ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเข้ากันค่ะ หอยเชอรี่ทอง พี่น้องเอ้ย กระดาษเอามากระเบิด ส้มตำ อีพ่ออีแม่ส้มตำ เผ็ดจี๊ดจ๊าดดีบักคักเลย พี่น้อง มีแต่หอยเนื้อบักใหญ่เลย แซ่บคัก แต่มันก็ส่วงคัก ส่วงแน่ กินแฮงแซ่บ พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ โอ้ย จะว่าเผ็ดแฮงพี่น้อง น้ำตาไหลแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮง เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พร้อมกับหอยเชอรี่ทอง กินกับตำบักหุ่ง ปาดโธ่ พี่น้องจ๋า เข้ากันคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาแล้วเนาะพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า